ทำอะไรกินดีนะกับข้าวโพดที่แอดปลูกเองกับมือสองมือน้อยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดหวานเนาะหรือข้าวโพด super sweet นะคะ ก็ได้ทำการหัก มาสามฝักด้วยกันวันนี้ เพราะว่าจะหักเฉพาะที่เราต้องการที่จะกิน และไม่ต้องการให้ฝักมันแก่เกินไปนะคะ ก็เหมือนคำว่า from garden to the table เลยนะ อันเนี้ย cooking eating อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ growing <laughs> cooking eating your own food นะคะ ทางภาษาอังกฤษเขาก็บอกว่าแบบนั้นนะคะ ก็คือปลูกแล้วก็ ทำอาหารแล้วก็รับประทานอาหารของคุณ แอดก็เอามาต้มนะคะ ต้มเนี่ยก็จะปอกเปลือกให้เหลือบางๆ เพราะว่าจะให้สุกง่ายและให้มีเปลือกเพื่อให้ข้าวโพดที่เราต้มนั้นมีความหอมนั่นเอง ก็จะมีวิดีโออันที่แล้วที่แอดได้นำเสนอว่าแอดดีใจมากที่ สามารถปลูกข้าวโพดให้ได้ฝักออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาข้าวโพดของเราที่มันสุกแล้ว และเมนูแรกที่จะมาทำนะคะ ก็จะคือสเต็กหมูพร้อมสลัดนะคะ ก็คือเราจะแทนที่มันฝรั่งออกแล้วเราก็จะเอาข้าวโพดมาแทนที่ข้าวโพดสุกแล้ว ตอนร้อนๆนะคะ ก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็ ทาบางๆด้วยเนยนะคะ เพื่อให้มันมีรสชาติเห็นไหมคะ หน้าตาอร่อยไหมคะทุกคน อื้อหือ น่ากินไหม สเต็กหมู แล้วก็ข้าวโพดของเรา เมนูที่สองสำหรับไว้ทานเล่นนะคะ ก็ข้าวโพดเนี่ยเราไม่สามารถแกะเป็นเมล็ดออกมาได้ ก็เลยเอาไปหั่นเนาะ เพราะว่าข้าวโพดยังอ่อนอยู่ จากนั้นก็ ตัดเนยนะคะ ลงไปเนี่ย แล้วก็คลุกเนยกับข้าวโพดเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้อย่างอื่นนะ สำหรับแอดเนี่ยก็กินเลยไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้ใช้ถุงมือนะคะ ก็จงใจจะไม่ใช้ถุงมือค่ะ <laughs> เพราะว่าทานเองค่ะ แล้วมือก็ล้างแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าไม่อยากจะไปเสียถุงมือมาอีกนะคะ เดี๋ยวก็กินนี่แหละค่ะ เออนะคะ ก็คลุกๆไปให้เข้ากันนะคะ ก็ เนยนี่ก็ใช้แบบเนยดีไปเลยนะทุกคน เนยที่ทำอาหารที่บ้านนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หน้าตา ข้าวโพดคลุกเนย น่าอร่อยไหมคะ จากนั้นก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือข้าวโพดต้มนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะ ก็ลองทานข้าวโพดต้มง่ายๆนะคะ รับรองอร่อยแน่ เพราะว่ามันหวานสด กรอบจากต้นใหม่ๆ และแอดก็นั่งกินข้าวโพดคลุกเนยนะคะ บอกเลยว่า โอ้ ยเวียจะงันนะ ก็คือทางภาษาเขมรสุรินทร์มันบอกว่า อร่อยเหลือเกิน อยากจะบอกทุกคนให้รู้นะคะ ก็นะคะก็ลองทำดูนะคะ ทุกคนสามารถที่จะปลูกข้าวโพด พื้นที่เล็กๆได้ และก็ลองทำตามแอดนะคะ ขนาดแอดไม่ได้ดูแลเขาเลย เขายังออกฝักให้เนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เผื่อว่าทุกท่านปลูกผักแล้ว ก็สามารถที่จะแปลงเป็นอาหารให้มันน่าทานได้นะคะ ก็ใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับโบไหมไทยด้วยนะคะอืมอร่อยอย่าบอกใครเชียวแม่เจ้าเอ้ย